จนต้องออกมาชี้แจงเลยนะคะ เป็นประเด็นขึ้นมาทันทีเมื่อผู้จัดสาวหนิง ปณิตาถ่ายภาพคู่กับทนายเจมส์ค่ะ หลายคนก็พุ่งเป้าไปว่าต้องเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเมียหลวงเมียน้อยแน่ๆ หรือไม่ก็ปรึกษาเพื่อช่วยเพื่อนรักอย่างสาวเป้ย ปานวาดนะคะ ล่าสุดคุณหนิงก็ได้ออกมาเปิดเผยค่ะว่าเรื่องที่ถ่ายคู่กับทนายเจมส์ภาพที่ถ่ายคู่กันนั้น เป็นเพราะว่ารู้จักกันมานาน และเป็นคนที่ดูแลทุกคดีของตัวเองค่ะ พร้อมกันนี้นะคะยังปรึกษากฎหมายเกี่ยวกับพล็อตละครเรื่องต่อไปส่วนด้านสาวเป้ยก็เป็นกำลังใจค่ะ เชื่อว่าเพื่อนสาวนั้นจัดการเรื่องครอบครัวได้อยู่แล้ว
คือในส่วนเรื่องของคุณเป้ยเองอะนะคะ ก็อย่างที่ทุกคนทราบตามข่าว เราทุกคนก็ล้วนแล้วแต่ต่างเป็นกำลังใจให้ support แล้วก็คอยอยู่ข้างๆนะคะทั้งนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยหนิงเชื่อว่า เขาเรียกว่า ความเป็นแม่ความเป็นเมียคุณเป้ยจะต้องทำทุกอย่างรอดถามว่าดีขึ้นไหมหนิงว่าเขาดีขึ้นเขาดีขึ้นจากกำลังใจที่ทุกๆคนส่งให้เขาที่เพื่อนๆส่งให้เขาแล้วก็กำลังใจจากตัวเขาเองที่ เขาเข้าใจมันมากขึ้นหนิงทราบทุกเรื่องแต่หนิงก็จะบอกเป้ยว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่ขอให้เรามีสติคือต้องบอกงี้ว่าส่วนตัวเนี่ยเจมส์เนี่ยเป็นทนายให้หนิงมาสักพักใหญ่ๆแล้วก็ดูแลในเรื่องคดีส่วนตัวของหนิงเองที่ไม่ได้เกี่ยวกับคุณเป้ยเลยย้ำนะคะว่าไม่เกี่ยวกับคุณเป้ยเลยก็คือเป็นการพูดคุยเรื่องส่วนตัวและที่สำคัญอันเนี้ยบางคนเนี่ยบอกว่าเอ้ยหนิงมาพูดแก้ตัวหรือเปล่าว่าหนิงไปปรึกษาทนายเจมส์เรื่องข้อกฎหมายของละครอันเนี้ยหนิงไม่ได้แก้ตัวคือมันเรื่องจริงเพราะละครเรื่องถัดไปที่หนิงจะทำเนี่ยมันมีหลายๆส่วนที่เกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายของการฟ้องร้องฉะนั้นตอนนี้เรากำลังทำบทอยู่แล้วเราอยากให้มันแซ่บเราก็จะต้องดูว่าเราจะทำอะไรมากน้อยแค่ไหนที่ไม่ให้หลุดกับข้อกฎหมายเหมือนกันก็ได้เรียกเจมส์มาพูดคุยซึ่งไม่ได้มีอะไรใดๆทั้งสิ้นเกี่ยวกับเรื่องของคุณเป้ยเกี่ยวกับคดีแต่ถามเรื่องคุณเป้ยกับเจมส์ไหมถามถ้าในเรื่องของถามถึงเรื่องเป้ยกับเจมส์เนี่ยขอให้ว่าถ้ามีอะไรเนี่ยให้เจ้าตัวเป็นคนตอบดีกว่านะคะเป็นการถามสารทุกข์สุขดิบ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ